ไก่ไม่รับไก่ซื้อไม่ครับจะกลับแล้วไก่ไก่ขายถูกๆถ,ถามกระดูกก็ไม่เสียบไก่กระดูกเอาไปชิง i come my dear. God, do.